ไข่ไก่สดออร์แกนิค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนองหว้า ไข่จากแม่ไก่ที่อยู่อย่างสบายตามธรรมชาติ หนึ่งในโครงการดีๆจาก CPF ที่ได้ริเริ่มและเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย และยังช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีรายได้ที่มั่นคง ที่นี่เราเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระหรือ Free Range มีพื้นที่ให้ไก่ได้วิ่งเล่น ได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ แสงแดด และได้แสดงออกพฤติกรรมตามธรรมชาติอย่างเต็มที่ เราเลี้ยงไก่ด้วยอาหารออร์แกนิกสูตรพิเศษ เสริมโปรไบโอติกส์จากสมุนไพรหมัก ทำให้ไก่แข็งแรง และเมื่อไก่แข็งแรงก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ และไม่ใช้ฮอร์โมนตลอดการเลี้ยงดู และได้รับการรับรองระบบการผลิตไก่ไข่และไข่ไก่อินทรีย์จากกรมปศุสัตว์ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่า ไข่ไก่ออร์แกนิกของเราสด ปลอดภัยและมีคุณภาพ เก็บสดสดวันต่อวัน ไข่ไก่สดออร์แกนิค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนองหว้า ไข่ไก่สดคุณภาพดี ที่คุณมีส่วนช่วยให้เกษตรกรไทยมีรายได้